กลุ่มดาวหมีใหญ่เป็นหนึ่งในกลุ่มดาวที่รู้จักกันมากที่สุดในโลก โดยเฉพาะส่วนหนึ่งของมันที่เรียกว่า The Big Dipper หรือกระบวยใหญ่ ที่ดูเหมือนกระบวยตักน้ำหรือที่คนไทยรู้จักกันในนามของกลุ่มดาวจระเข้ เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่พบเห็นได้ง่ายที่สุดในบรรดากลุ่มดาวสากลทั้ง 88 กลุ่มของโลก และเนื่องจากกลุ่มดาวนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มดาวทางฝั่งซีกฟ้าเหนือ และใหญ่เป็นลำดับที่ 3 ของกลุ่มดาวทั้งหมดในน่านฟ้าโลก กลุ่มดาวหมีใหญ่จึงประกอบด้วยดวงดาวสว่าง 7 ดวงที่สามารถมองเห็นได้ชัดในซีกโลกเหนือตลอดทั้งปี ดาวสองดวงที่เป็นขอบของกระบวยมักถูกใช้เพื่อชี้ไปยังดาวเหนือ ซึ่งเป็นทิศเหนือบนฟ้า กลุ่มดาวหมีใหญ่นี้ยังถูกใช้เป็นเข็มทิศบนท้องฟ้า โดยคนในหลายวัฒนธรรมเช่นกะลาสีเรือ ชาวนอร์สหรือชนพื้นเมืองอเมริกันใช้กลุ่มดาวนี้เพื่อหาทิศและการเดินทางในเวลากลางคืน และในหลายวัฒนธรรมอื่นยังเรียกกลุ่มดาวนี้ว่าดาวช้อนใหญ่โดยเฉพาะชาวจีนที่เรียกกลุ่มดาว7ดวงนี้ว่าดาวช้อนใหญ่นั่นเอง ส่วนชาวอินเดียโบราณมองว่าเป็นกลุ่มฤาษีทั้ง7และชนพื้นเมืองอเมริกันหลายเผ่ามองว่าเป็นหมีที่ถูกล่า กลุ่มดาวหมีใหญ่จะมีผลต่อความเชื่อกับฤดูกาล กลุ่มดาวหมีใหญ่จะขึ้นสูงในฤดูใบไม้ผลิคือช่วงเดือนมีนาคมและเมษายน และจะตกต่ำในฤดูใบไม้ร่วง คนโบราณจึงใช้เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญญาณเพื่อบอกว่าการเริ่มต้นการเพาะปลูกคือในฤดูใบไม้ผลิ หรือแม้แต่การเตรียมล่าหมีในฤดูใบไม้ร่วงสำหรับวัฒนธรรมทางเหนือ กลุ่มดาวหมีใหญ่จะมีความเกี่ยวข้องกับพลังสมาธิและธรรมะในเชิงวัฒนธรรมเอเชีย โดยเฉพาะในแถบอินเดียดาวทั้ง7ดวงจะหมายถึงฤาษีผู้มีญาณและมีอิทธิพลต่อการสร้างสมดุลในโลก ส่วนในประเทศจีนเองมีความเชื่อว่าดาวทั้ง7เชื่อมโยงกับสุขภาพ อายุขัยและวิญญาณหลังความตาย พิธีกรรมบางชนิดจะอัญเชิญพลังจากดาวเหล่านี้ เช่นในเต๋าหรือการแพทย์แผนจีน สิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้มนุษย์จะมองกลุ่มดาวนี้แตกต่างกันในตามวัฒนธรรม แต่ทุกแห่งล้วนมีจุดร่วม เช่น มองเห็นเป็นแบบแผนในความว่างเปล่าของท้องฟ้า และใช้ดวงดาวเหล่านั้นเป็นสัญญาณนาฬิกาและเข็มทิศ รวมถึงการแต่งแต้มความหมายจากสิ่งที่มองเห็นอีกด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ